ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทดสอบตัว REVO-WORKS นะครับขนาด 11 ฟัน ตอนนี้ในคลิปนี้เราจะมาทดสอบกับตัวตีนผีแบบรุ่นธรรมดานะครับ 9 speed นะครับว่าการทำงานมันสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ ตัว REVO-WORKS ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ประมาณ 8 speed 9 speed จนถึง 11 speed นะครับ ก็ตอนนี้ผมทำการติดตั้งไปกับตัวตีนผี Shimano Sora นะครับในรถแบบพับธรรมดาธรรมดานะครับ 9 speed เดี๋ยวเรามาดูการเข้าเกียร์นะครับว่ามันเป็นยังไง